สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องจ้ะที่สุรินทร์เนาะ สุรินทร์สุรินทร์บรรยากาศ แดดเปรี้ยงๆเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆ บ่เห็นไถหญ้า <sighs> ปู่ตัดหญ้าทำความสะอาด มะละกอก็มาซิงให้ต้นข่าขึ้นเนาะ โอ้ย <coughs> แปลนปานหยังทางไปนี่พี่น้องจ้ะแต่ว่าทางไปบ้านยายน่ะรกคือเก่าเด้อ บรรยากาศที่สุรินทร์พี่น้องจ้ะยังเงียบเหงา เขาเจ้าว่ามันแล้งว่าล่ะ ตกก็ตกบ่เฮิงเลยพี่น้องจ้ะข้าวก็ นาหญ้าก็เริ่มแห้งแล้ว ต้มจืดพี่น้องก็จะพาไปเบิ่งเนาะ ต้มจืดกินข้าว พอน้องเคนกันบ่แม่นไปหา อิหยังล่ะบ่แต่เช้าๆพู้น หมอสั่งห้ามกินของเผ็ดของเค็มงดลงว่าซั้น พี่น้องเอ้ยล่าสุดแม่น้องเท็นป่วย ต้มจืดหมาน ต้มจืดผักกาดขาว หมอบอกว่าเคี่ยวให้มันละเอียดค่ะ สบายดีพี่น้องมันออกร้อนในท้องใช่พี่น้องจ้ะนี่ อาการ แสบ ต้มให้มันเปื่อยๆไว้ผักกาดขาวกัน เคี่ยวให้ละเอียด เต้าหู้ลงไป
ไม่มีอะไรเลย ฮะ ไอ้เหี้ย นี่ไง ตั้งสามดอก
เปิดน้ำมันไปลุงอ่ะ ลุง
อืม โอ้โหกุ้งเลย
อืม มันคือประมาณแท้
มาที่สุดแล้วไหม มันแห้งเหรอฝนไม่ตก
ลุงไปหาเห็ดได้มากี่ดอกลุง
นี่ไง
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับ ได้เห็ดทุกแนวเลยอย่างละนิด
โอ้
มีเห็ดไข่เห็ดปกตาบ ปลาทูเขียว ปลาทูขาว
เวียนกรรม
นี่ นี่มันหนอกำลังตูมเลย
อืม
<laughs> ตูมแบบคอหักนะพี่น้อง
ไม่ไหว
วัดเก็บหมดแล้ว
บ่
มาก่อน
ต้มจืดข่อยไปตาแซ่บบ่พี่น้อง
มันแห้ง
ฝนไม่ยอมตกเนาะ
อืมถ้าฝนไม่ตกมันก็ออกแล้วนี่เห็ดปก จิกนี่นะ มันแห้ง
พี่น้องเอ้ย
เนาะไปกินขนมปังหมดแล้วเลยแค่นี้บอก
ไม่รู้ใครกินเนาะ
เดี๋ยวน้อยบอกตัวพ่อทำไม มันกินแค่อันเดียวเองก่อนเข้าป่ากับกาแฟกับกาแฟ
ไปไปเติมน้ำมันไป
มันหมด
อืม
กินไปแล้วบอก
ซื้อแล้วเมื่อวานเติมปะ รถเจ้าน่ะเติมรถข่อยเติมแล้ว อยู่ข้างนอกน่ะ
ลุงไม่ได้เติมนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาเขาเอาเขาไปขี่ด้วยวันนั้นสองวันมั้ง
ใคร
จะใหญ่ไง
ซื้อน้ำมันมาเมื่อคืนนี่สองร้อยพี่น้องให้พอน้องเท็นเติมคนละคันเนาะไว้ไปโรงเรียนนะ เติมให้หมดถังหมดเลย
คือให้แต่ ให้แต่แม่เติมนั่นเนี่ยที่รับส่งนักเรียนโรงเรียนของพวก
ร้อยหนึ่งวันนั้นที่เมย์
นั่นแหละให้แต่ ให้แต่แม่เติมมาแต่รับส่งนักเรียน
วันที่หา หาหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ โอ้เขาเมื่ออยู่กับ สิบมื้อบ่ได้พี่น้องอะ สองร้อยนี่ก็ได้สองสองคัน ได้อาทิตย์กว่าพอแล้วไปส่งโรงเรียนกันนะ คันบ่กลัว คันไปหาเฮ็ดหาหยังนำก็เบิดไวอยู่ ไผ่ออมก็ใส่ฝุ่นวางเมื่อฮะก็เริ่มเขียวขึ้น ผักขะแยง เก้อเก้อ ไปหาเห็ดถึงไหนลุง
เติมแล้วบอก เติมแล้วบอก
เอาหมดโลด หมองดของเผ็ดของเค็มเนาะ เคี้ยวให้ละเอียดแม่น้องเท็นนะพี่น้องเอ้ย ต้มจืดนี่แหละกินกันเนาะ หมูจอมกินน้ำแม่น้องเท็นเด้อพี่น้อง ใส่เอาเออไว้รถมันกระตุกน่ะ ไว้นั่นก็แครอนนั่นแหละแล้วค่อยไปซื้อใหม่อีกอาทิตย์หน้ากัน บอก หมูสับมันเศร้าบาทพี่น้องแล้วก็ อันนี้ อืม มาฮอดนี่ก็เสียลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดีสบายดีจ้า